สองหนึ่งเดินไปแลนขึ้น
กี่แล้ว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 เบาโคตรเลยเบาโคตรเลยไป
ไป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  เดินอย่างเดียวเพื่อนเดินอย่างเดียวกดตาวิ่งด้วยไปกูแลนเองกูแลนเองกูแลน
วิเวทระวังวิเวทระวังดูดูแลเพื่อนหน่อยดูแลเพื่อนหน่อย
ไปเลยพี่เป้เปลี่ยนเสื้อพี่เป้เปลี่ยนเสื้อ ไปเดินไปเดินไปเดินไปไหนหินเลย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  พี่บัสโวหน่อยพี่บัสโวหน่อยปั๊มเลือดด้วยเพื่อนมันจูปิเตอร์ไป ไปไหนหินเลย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 
ไอ้ต่อ
ตายว่ะ
ไหนหินไหนหิน
อย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ
ไปสั่งไปสั่งไป
ไหนหินแล้ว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  แลนด้วยแลนด้วย
แถบหน้าวับหน่อยพี่ปื้มพี่ปื้มเก็บแถบหน้าวับพี่ปื้มเก็บแถบหน้าวับ
เรียกเลย
เรียกเลยเรียกเลยเรียกเลย
เรียกเราได้เปรียบเดี๋ยวรีคอร์แล้วนะ
แตกแล้วแตกกระดิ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 ก
หันชั้นสองหันชั้นสอง
กดตาวิ่งเดินเพื่อนกูแลแล้วกูแลนกูแลนไปไปไปวิ่ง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 ไปนายโฮลองคนหนึ่งนายโฮลองคนหนึ่งไปหินเลยนะหินเลยนะไปหินเลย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  หินเลยหินเลยหินเลยผ่านไปเลยเพื่อนผ่านไปเลยผ่านไปเลย
ผ่านไปเลยผ่านไปเลย
กูแลนหินเองกูแลนหินเองตรงหลังไปกูแกไปซ้ายตัดแลนซ้ายคนหนึ่งตัดแลนซ้ายคนหนึ่งกูแลนเองกูแลนเอง ที่หินกูแลนเองที่หินกูแลนเอง เฮ้ยทุกอาชีพมาหินดิเพื่อนมาไป
เฮ้ยบอกด้านขวามึงไปยืน
เฮ้ย refresh ด้วยกด refresh ด้วยกด refresh ด้วย
ซ้ายดิพี่เฮ้ยแต่คนซ้ายดิ
กด refresh ด้วยกด refresh ด้วย
กูแลนหินเอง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 
ขี่ให้อยู่กู
ขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้ต่อลอยต่อลอยลอยมาก
มาขึ้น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 มาผมย้ำแรงนะพี่ชัดยังอยู่บ้างเออแตก
เออโถ่กูยังอยู่เฮีย
สามสองหนึ่งมองขึ้นเลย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 ที่เราสามสองหนึ่งถอยขวานิดนึงถอยขวานิดนึงเพื่อนไม่ถอยแล้ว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  แปดคนมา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 
เล่นนี้เล่นมุมนี้เล่นมุมนี้เออ
เล่นไปเล่นไปอีเราสามสองหนึ่งเฟสสองเฟสสองเฟสสองไว้ไว้เฟสสองไว้ไว้ไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วทุก damage ขวาล่างเพื่อนทุก damage ขวาล่าง
ไหนตามมาหน่อยไหนไหนตามมาหน่อยเร็วตามเร็วหน่อยตามขวาล่างเร็วหน่อยเออ
ทุก damage ขวาล่างเล่นไปเล่นไปเล่นไปเพื่อนเบ้หลังด้วยยืนเพื่อน ยืนมายืนมายืนมาอีเราสามสองหนึ่งเฟสสาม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 
เสกหน้าก่อนเสกหน้าตาย
ยืนมายืนมากูแลนเองกูแลนไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไปเล่นไปเล่นไปไอ้ควายเล่นไปเออ ไปเออไอ้หมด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 
หลังอย่าให้มีนะหลังอย่าให้มีนะหลังอย่าให้มีนะ
ยืนแพ็คไปเลยเพื่อนยืนแพ็คไปเลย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 
เอาไหนออกก่อนไหนออกก่อน
ขึ้นมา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 ไหนออกไปเลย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  ขึ้นมาโกแลนออกนะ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 
ไปต่อยหินคนนี้ไปต่อยหินคนนี้
เล่นไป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  นี่เราฟังสามตอนหนึ่งขวาขวาบนหินนี่มันมาขวาบนหินนี่เพื่อนมาขวาบนหินนี่มาขวาบนหินนี่ มาขวาบนหินนี่เพื่อน
มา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 
มาขวาบนหินนี่มาขวาบนหินนี่เพื่อนเข้ามาเข้ามาเคลียร์แต่ไปหน่อยขึ้นมา ไปไวเพื่อนไปต่อยที่หินคนละมัดต่อยที่หินคนละมัด ไปต่อยที่หินคนละมัดเพื่อน พีทอยู่ขวาบน
เอบีเอบีพี่หน่อยเอบีพี่หน่อย
มาเรียกนะ ยืนมายืนมามาที่เลยมาที่เลยทุกได้เมนมาที่เลย มาที่เลย
วิเวทวิเวทออกมาข้างนอกทำไมอะ
ไหนมาไหนดันออกมาไหนดันออกมาไหนเข้ามาไหนเข้ามา เออฟังเข้าหินมาดี ไปเดินออกมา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 
ไหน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 กอดดงไว้ไหน
สาม สองหนึ่งไปไหนพุ่งไปเดินไปใส่คนละมาเลยเก็บไหนก่อนเพื่อนเก็บไหนก่อนเข้าใจนะเก็บไหนก่อนนะเก็บไหนก่อนนะ
ตั้งนี้ตั้งนี้
งอนไหนก่อนเพื่อนงอนไหนก่อนกูที่เสกสั่งมาแล้วไปเล่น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 ไปเดี๋ยวไปอีละปังสามสองหนึ่งขวาบนหินเพื่อนขวาบนหิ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 นเพื่อนยืนไปไม่ถอยแล้ว ไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วเพื่อนไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้ว ไม่ถอยแล้วเพื่อนไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้ว เล่นมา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 เออมึงเล่นขวาบนหินไว้ ไปมีคนมีคน save ไปแชมป์ save ดิแชมป์ save ดิ เดี๋ยวกูตัดแรงนะ มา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 อีเราสามสองหนึ่งมาซ้ายข้างหินที่เพื่อนเดินมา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  เดินมาเดินมาเดินมามาซ้ายข้างหินมึงเก็บไหนไปก่อนเออเล่นมา มีคนตัดแรงไหมเนี่ยเพื่อน
ไม่มีคนตัดแลนไม่มีคนตัดแลน
ไปกูตัดเองพี่ชัดกินอ่ะพี่ชัดขอกินอ่ะพี่ชัดขอกิน
ที่อยู่ไหนอะมึงเข้ามาตัดแรง
ผมอยู่ซ้ายนี่ไงผมอยู่ซ้ายนี่ไงหินนิ่งหินนิ่งหินนิ่ง เล่นไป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 
ตายนะ
มึงเอาไหนก่อนเพื่อนไหนอีกตัวเดียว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 
โดดให้เราดิ
เอ้ยอย่ามั่ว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 กูตัดเอง ไปกูตัดเองไม่มีอะไร
ตายนะกูตายนะบาดเราตายนะ
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ขอเบสเลยครับ
ไวๆ
เฮ้ยไอ้เหี้ยวินี่ไม่มีใครเล่นมาหน่อยเนี่ยวิเนี่ย
ไปขึ้นมาขึ้นมาเพื่อน เออไปตายไป
พี่ผมหายแถบอยู่เลย
วิยังอยู่นะวิยังอยู่นะวิยังอยู่นะกู save เองกู save เองมึงเก็บเตะก่อนกูตายวะกูตายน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 ะ
เหี้ย
ไหนไหนเล็งไหนเล็ง
ไหนออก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 
เอาไปแล้วไปนะพี่วินยังอยู่ปะพี่วินยังอยู่ปะ สามสองหนึ่งไปมองขึ้นเลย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  มองขึ้นเลยเพื่อน
เฟสสองเฟส
สามสองหนึ่งเฟสสองเลยเฟสสองเลยเฟสสองเลยไว้ไว้ไว้กูชากแลนนะไม่ถอยแล้วทุนเมจขวาล่างทุนเมจขวาล่างพี่เปิดของขวาล่างก่อนพี่จะมึงถอยฟรี มึงไหนไปก่อนเออเดี๋ยวแปดคนไปเย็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 นไป เย็นไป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 เย็น อีเราสามสองหนึ่งเฟสสามเฟสสามถอยไว้เลยเฟสสาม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 เลย
วิเวทวิเวทมา
ไปไม่ถอยแล้วเพื่อนไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไหนไหนขับมาโบซ้ายบนหน่อยเล่นไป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 มองขึ้นได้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  มองขึ้นได้เพื่อน
ไหนตามมาไวหน่อย
ไปเล่นมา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  มึงดินวิ
ไม่ไม่นายวิ่งนำหน้าแล้วก็หยุดโบ
โค้งสามโค้งสามโค้งสาม
มึงวิ่งนำหน้าแล้วก็หยุดโบ
โค้งสามไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้ว ยัดกินอ่ะไปยัดกินสวยเออขึ้นไหม ต่อยไหนไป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 กินนะ
ทำบอลเร็วๆทำ
ขึ้นไปขึ้นไปเพื่อนไม่ถอยแล้ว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  ยินมาอีละปังสามก่อนเลยซ้ายข้างหินเพื่อนซ้ายข้างหินซ้ายข้างหินเดินเข้ามาเลยรอเลยขึ้นมา ขึ้นมาเพื่อน
พนาเซียด้วยดิ
ยินมาไปมองทำบอลไว้มึงเอาไหนไปก่อนมึงเอาไหนไปก่อนเออมึงเอาไหนไปก่อนมึงเอาไหนไปก่อนมึงเอาไหนไปก่อนขึ้นไป เสกที่หินตัวหนึ่งเห็นเป้าเสกที่หินตัวหนึ่งเพื่อนเสกที่สองตัวเสกที่สองตัว
อยู่ข้างบนเนี่ย
ไปเสกเสกตายหนึ่ง ไปเล่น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 ไป มีคนตัดแลนเป้ามีคนตัดแลนเป้ามีคนตัดแลนเป้าพูด
ไม่ตัด
เฮ้ยไม่มีคนตัดแลนอีกแล้วเหรอ
ที่ให้
เบาจังวะ
ที่ไว้เซฟตี้ไว้ที่อยู่ตัดไม่ได้
แม่งไม่มีคน
แปดคนหินเพี้ยแปดคนหินเพี้ยแปดคนหินเพี้ยแปดคนหิน
นี่ไงไม่เป็นไรไม่มีคนตัดเหรอ
ไปไป
วิเวทข้างหลังเนี่ยวิเวทตัวนึง
อีเราออกอีเราออก
ออกที่อะไรหินกระพริบจ่าเลย
อีเราออกไม่ผม save เองไปเลยไปเออแซงขึ้นไปออกเลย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  ออกเลยออกเลยมึงออกเลยมึงออกเลยให้เหลือมองไว้ไปมึงไปจับหัวโดดหน้าวาร์ปนี่มึงไปจับหัวโดดหน้าวาร์ปคนนึงไปไว้มึงไปจับหัวโดดหน้าวาร์ปมารีคอ เอาไว้
จอจอจอ
มึงออกมาเลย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 กิ่งเข้าไปดอนก่อนกิ่งเข้าไปดอนโค้งก่อนไปไว้มองทำบอลไปไว้
จอเนี่ยจอเนี่ยเลยมา
เออไปไว้มึงออกมาฆ่าก่อนมึงออกมาฆ่าก่อนไปไว้สามก่อนเลยไปกูแลแล้วไปมองขึ้นต่อยมองขึ้นต่อยคนละมัด มองขึ้นต่อยคนละมัดตรงโค้งเพื่อนเทียบแปดคนซ้ายล่างเทียบแปดคนซ้ายล่าง ขึ้นไปมึงเอาแต่ไหนก่อนมึงเอาแต่ไหนก่อนมึงเอาแต่ไหนก่อนเพื่อนถอยมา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 กูตายว่ะกูตายว่ะกูตาย
ไม่เรียกโชว์ส่งสวนอะไรเขาเลยวะ
เอาเรียกกูมันตายนะ
ต่อยไปต่อยไปไปจำหินเลย
ยืนซ้ายหิน
ใส่เลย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 
เสกตะแลนไหมเนี่ย
เติมไว้นะเติมไว้นะ
เล่นอย่างนี้แม่งไงก็แตกไอ้เหี้ย
แซนิดไปแซนิดไปแซนิดไป
เซฟตี้ไปดิ
พี่ชันยังอยู่ปะพี่ชันยังอยู่สั่งไป
ตาย
ตัดอยู่ตัดอยู่แล้วขึ้นแล้วขึ้น
ไม่ขึ้นเล่นไปเล่นไปมึงเอาแต่ไหนก่อนเพื่อน
ได้เอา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 ได้
ตัวนึงนะ
เซฟหน่อยเซฟหน่อยตัดอยู่
ไหนไหนไหนเข้าดงมาดิไหนเข้าดงมาดิขวาบนขวาบนขวา
ต่อยไหนที่ไป
พี่ตายนะพี่เราตายนะพี่เราตายนะพี่เราตายนะ
เติมไวๆเพื่อน
ว่ะไอ้เหี้ย
กระพริบรัวๆกระพริบรัวๆ
ได้
กระพริบรัวๆกระพริบรัว
เอาไหนก่อนนะไหนเข้าไปตัวหนึ่งนะไหนเดินเข้าไปตัวหนึ่งนะเพื่อนไหนเดินเข้าไปตัวหนึ่งนะ
เฮ้ย
ไป แปดคนอ่ะแปดคนอ่ะพี่ฟิวตัดไปผมใช้ไป
ๆนิ่งแล้วนิ่งแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
แถบชั้นสองแถบชั้นสองแถบชั้นสอง
เนี่ย
ไม่บาดไม่แตก
เติมมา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  ไหนออกพี่พี่วินพี่วินถึงยังโอ้พี่วินตายวะ
อยู่ชั้นสองกันหมดเลยไอ้เหี้ย
เดินมาเดินมาเดินมา
ทำไมทำไมทำไมจังหวะมันเรียกทำไมไอ้บอลถึงไม่อยู่ใต้หินวะทำไมถึง
ไม่ไม่มีรีคอร์ไม่มีรีคอร์ไม่มี
ต่อยดิมึงต่อยดิ
ไอหินนิ่งหินนิ่งแล้วไม่ไม่เอาไม่เอาไม่แตกไม่แตก
เราถึงชั้นสาม
มันมือกุดมันมือกุด
วิ่งเข้าไป
มันมือกุดมันมือกุดมันมือกุด
มาแล้วมากันเยอะแล้วมากันเยอะแล้ว
ข้างหลัง
ไปเดินละ
มองถ่ายมองถ่ายถับไปมองถ่ายถับไปมองถ่ายถับไป
ย้ำไว้นะ
ไปไหนไหนไหนหน่อย
ขยับ
ไหนหินเลยไหนหินเลยไหนหินเลย
ขยับดิเดินดิเดิน
ขยับ ขยับอีกขยับอีก
สวยสวย
ขยับอีกไปยืนจมตรงนั้นนี่ขยับอีก
เดินเดินเดิน
ไม่ออก
refresh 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 refresh
ไม่ไม่ refresh แล้วหมาเดินไม่ออก
เดินเดินเพื่อนเดินเดินมาก่อนเดินมาก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่เดินเดินเดิน
ให้อยู่เดิ
บอลทับที่อยู่ข้างในแล้วเหี้ย
เติมไวนะเรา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 เติมไวนะ
เสกเสกมองมองขอเข้ามาคนนึง มองขอเข้ามาคนนึงเพื่อน โดดเข้ามาโดดเข้ามาโดดเข้ามาภูมาก็ยังดีภูมาก็ยังดีมาเร็วมาเร็ว
ซ้ำไม่ไวซ้ำไม่ไวซ้ำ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 
มาโดนมาไหนอยู่เยอะ
กระโดดมากระโดดกูมาโดดกูมา
แม่งดูแรงสามสองหนึ่ง
ไปแทบไปแทบ
กี่แล้วกี่
ช่วยแลนหน่อยช่วยแลนหน่อยช่วยแลนหน่อย
แล้ว กี่แล้ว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 
หน่อยช่วยแลนหน่อย
เดินก็พ้นแล้วเดินขวาก็พ้นเวทแล้ว
ถึงไหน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 
ทำไหนนะวะมาใจเย็นใจเย็นใจเย็นไป
วับแลนอยู่ที่เหลือเดินไหม
ขึ้นมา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 เดินมาเพื่อนเดินมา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  ไปเลยเข้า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 ไปเลยนายไม่ต้องเบรกเพื่อนคนนั้นนายไม่ต้องเบรก
แดนหลังจะเข้า
ขึ้นมาขึ้นมาตกแลนเยอะว่ะพี่ยัดกินหน่อยพี่ยัดกินหน่อยพี่ยัดกินหน่อย
เหี้ยไม่เหลือ
แรงขึ้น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 ไป ขึ้นไปมาเดินเข้ามาทับก่อนมันเดินเข้ามาทับก่อนมันเดินเข้ามาทับก่อนไป
บาด
มันเชียร์ที่ผมเข้าไปเดินที่บาดตาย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 ขึ้นมา ขยับมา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 พาราเซียด้วยเพื่อนกูตายว่ะ
โกมากูมา
เด็กเด็ก
ต่อยมาต่อยดันแล้ว
ไป ที่บอกไปก่อน
ยืนจมจังวะ
จมหน้าวับเยอะ
ไหนแม่มันตีไหนเราตีหินเต็มเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ตาตา
แล้วดู
เข้ามาส่งตีเข้ามาส่งตีภูมา
ไปไปเติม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 ไป
มันไม่ต่อยผมเลยเว้ย
ภูมาทีภูมาที
บาดมันตายอยู่นะ
เฮ้ยมันรอรับเวทเวท damage ตรงโค้ง
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ไหลมาเติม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 เออเออ
มาอยู่มาอยู่
ขยับ
บอลบอลขวาขวาได้นะขวาได้นะ
กูก็เลย
มันตายมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ยกูกูคือนี่แล้วนะกูแอดแอดหินนะ
บอลเอาได้นะ
หินขยับหินขยับขอภูมาพอขอภูมาพอเติมมาเติมมาเติมมา
มาอยู่มาอยู่
มึงเคลียร์พีทออกไปที่มึงเคลียร์พีทมันออกไป
จับบาดไว้บาดเดียว
ขยับจับพีทมันจับพีทมันจับ
ปาโวยังพี่ปาโวยัง
ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วออกไปออกไปออกไป
หินไม่โดนหินไม่โดนมัน safety อยู่
กูดิกู
รีบเอารีบเอาบาดมันไม่มี
พี่บอลอยู่ไหนพี่บอลอยู่ไหนอ่าอ่าอีเราต่อใหม่มามามา
แอบนี่คือแอบตรงนี้
ขอดู
ตรงหัวโค้งอ่ะเหมือนเดิน
อ่าอ่าฟังฟัง
เลย
เวลามึงเข้าไปมึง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 อยากพูดได้ปะฟังฟังนิดนึงมันจะเป็น
ได้นะเนี่ย
ภูมาไว้ภูมาไว้
มึงบุกได้นะเนี่ย
ไหลเติมมา
ฟังฟังฟังมันจะมีหน้าไม้อยู่เห็นป่ะดำๆอ่ะวิเวทมันทำอะไรเราไม่ได้เลยเดินเข้าไปแล้วมึงยืนรอก่อนได้ป่ะเข้าไปเรายืนรอก่อนเพื่อนยืนรอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเล่นอย่างเงี้ยเรียกเขามาทับตรงไหนเรียกเขามาทับไปไว้ตรงไหนเรียกมึงเดินก่อนมึงเดินก่อนมึงเดินก่อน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 เพื่อนอย่าพยายามพยายามมากี่ครั้งนะพยายามมากี่ครั้งเลยขึ้นมาไปเดินมาเดินมาเดินมาตรงหลังมาเลย
มาหินมาหินมาหิน
ไปหินเลยไปหินเลยเพื่อนไปหินเลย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 
ต่อเสร็จที่หิน
ไปหินเลยเพื่อนไปหินเลยเพียพยายามแปะคนหลังไว้ไปเดินไปเออเราอยู่หน้าแล้วเดินไปเพื่อนเดินไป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 ไม่ได้กอหินนะขึ้นมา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 พี่บอลอยู่ตรงไหน
มาจอมา
ขึ้นมามึงเคลียร์ตัวหน้าไปดิมึงเคลียร์ตัวขวาล่างออกไปมึงเคลียร์ตัวขวาล่างออกไปอย่าไปมองมา
นี่ไหนมาจอดิไหนมาจอ
พยายามถอยเพื่อนพยายามถอยไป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 อีละปังสามคนเดินเข้ามาทับเลยเดินเข้ามาทับเลยเดินเข้ามาทับเลย
เคลียร์เสร็จมันมึง
มึงเคลียร์เสี่ยวไปกันดิมึงเคลียร์เสี่ยวไปดิกูตายนะเคลียร์เสี่ยวไปเคลียร์เสี่ยวไปเคลียร์เสี่ยวไป
นัชชาตาย
ดัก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 
เฮ้ยเมื่อกี้โซนดีเพื่อนเมื่อกี้โซนดี
ไม่ไม่นายนายใจเย็นๆก่อนเว้ยเรา
จับอยู่ชั้นหนึ่งจับอยู่ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งยาวเลย
แกนมันก็ตายเยอะนะ
จับจับตายอย่าตายอย่าตายรีบมารวมรีบมารวมรีบ
ไปไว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 มันตายเยอะมันตายเยอะมันตาย
แกมันตายแกมันตาย
เคลียร์ฮันก่อน
รีบมารีบมารีบมา
ชั้นหนึ่งอะยาวเลย
เราดึงเลยได้ป่ะเนี่ยถ้าถ้าอย่างเงี้ยเราดึงเลยได้ป่ะ
โอเคโอเค
ดึงอยู่ดึงขวาวน
อีเรากดตาวิ่งอีเรากดตาวิ่งไปเลยหินเลยหินเลยไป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 ทับเลยเพื่อนกูแลแล้วกูแลแล้วกูแลแล้วไปเดิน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 ไปหินเลยเพื่อนหินเลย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 
แลนดีๆแลนดีๆเดินยาว
หินเลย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 พยายามตุนจอหน่อยเพื่อนไปแท็กไปเพื่อนขึ้นมาเดินไปเออขึ้นมา
สลับมันตั้งอยู่ซ้ายนะ
ไปไว้เอออีเรามาที่หินเลยอีเรามาที่หินเลยกูแลนหินแล้วกูซ้อนหินนะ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 ขึ้นไปไปไปตัดแลนซ้ายหน่อยเพื่อนไปตัดแลนซ้ายหน่อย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 เพื่อนไปตัดแลนซ้ายหน่อยกูย้ำแลนนะที่กูแลนนะที่
เฮ้ยโด่งก็เล่นกับโด่งมาหน่อยเว้ยแล้วนี้ไปยืนทำไมเพื่อนพี่ไปยืนทำไมครับ
ไป แปดคนซ้าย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 ยัดกินหน่อยไปยัดกินหน่อยไปยัดกินหน่อยไปยัดกินหน่อย
แล้ว
แล้วแล้วแล้ว
แล้วไอ้สัตว์
แล้วไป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 
ต่อยแล้ว
ไหนไหนใครตีบ้างไหนใครตีบ้างไปกันไปกันไปยังไงก็แตกเพื่อน
ยังไงก็แตก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากูแลนกูแลนอยู่กูแลน ลนอยู่แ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 ลนแลนอยู่ยัดกี่ไว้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 กูตายแรงคนนึงแรงคนนึงกูมาคนนึงไป
มา
เล่นเหี้ย
กูมาดิเฮ้ย
กูมาหน่อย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 จะแบกแล้ว
กูมาอยู่
แตกชั้นสองแตกชั้นสอง
เติมอยู่นะ
ไอ้ก็แตกไม่แตกเหรอหมดแล้วเหรอ
ยังยังตีอยู่
มาแล้วมาแล้ว
เออตีอยู่ตีอยู่
ซัดมาซัดมาซัดมาที่เราฟังสามกับน้ำเบรกเพื่อนเดินมาเดินเข้ามาทับเลยพวกที่เดิน
น้ำเบรดมันน้ำเบรดเฮ้ยมันหายเยอะ
ไปไปไปไม่ได้เบรกเยอะนะตายว่ะ
เราไม่เดินอ่ะตรงโค้งเนี้ย
เดินไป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 
เดินเข้ามาเดินโถมาเดินโถมา
โดนกูตายแม่
ไปแย่เพื่อนไล่
เติมมา
เนี่ยเตะดิต่อยดิเตะ
แบงค์แถวบ้านแบงค์
จับหน้าบ้านมองจับได้ป่ะคนนึงอ่ะ
เงียบเลย
แกมันเข้าไปแล้วนะ
มาใหม่น่าจะหมดป่ะ
ตายแล้วเหรอ
รวมใหม่รวมใหม่เอาเอา
เอ้ยขอแบบว่า
ข้างในว่ายังไงมึง
รวมใหม่รวมใหม่รวมใหม่
เฮ้ยทุกคนมีสมาธิกันหน่อยนะเอ้ยผมจะพูดรอบสุดท้ายด้วยเพื่อนเวลาเข้าว้าไปมึงไม่ต้องพุ่งนะบอกว่ามึงเดินสี่ห้าช่องมึงแล้วมึงรอน้ำสมาธิ
ตอนนี้มันมารวมกันที่หินนะมันรวมกันที่หินเยอะนะตอนนี้
จับมาตัวนึง
ไปเอาใหม่เติมมารีบเติมมารีบเติมมาเวลาเข้าไปทำไมพุ่งกันจังวะเดินเข้าไปแบบสามสี่ช่องรอก่อนได้ปะมองมันโค้งเยอะตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยใครจับอ่ะใครจับอ่ะจับพีด้วย
จับพีหน่อยจับพีหน่อยจับพีหน่อย
จับงาน
พีมันเล่นกี่ตัว
ตัวเดียว
ตายไปที่เอ้ยตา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 ย
ไปไปไปขวาไปขวาลงขวาลงขวาก่อนลงขวาก่อนรีบเดี๋ยวรีบลงขวาก่อนลงขวาก่อนเปิดแลนมาเปิดแลนมาเปิดแลนนี่แลนให้อยู่แลนให้อยู่ถอยมาก่อนถอยมาก่อนดีกว่าอย่างเงี้ยรอก่อนรอก่อนเคลียร์หลังก่อนก็ได้เนี่ย
ไหนวะ
สั่งหน่อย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 
เติมมาดิ
เติมมาดิเติมมาดิถอยออกก่อนไหมรอก่อนไหมถ้าอย่างนี้เราเสียแล้วเนี่ย
แล้วคืออะไรวะเนี่ยมันต่อไปตรงเนี้ย
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนรวมมาไอ้ต่อรีบเติม
เติมแล้ว
เฮ้ยมาดันออกมาดันออก
ไปมันขึ้นต่อยเลยมันขึ้นต่อยเลย
แล้ว
ตรงหลังเดินเข้ามาทับเลยตรงหลังมันเข้ามาทับเลยไปไว้ไปไว้เพื่อนปั๊มมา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 ไปกูตายแล้วไอ้เหี้ยโดนไล่กูไอ้สัตว์
ต่อต่อต่อ
ไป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 
บี้โดนมันมาบี้โดนมันมาบี้โดนมันมาเราอยู่ใต้เราอยู่ใต้มันไป
หินได้ป่ะหินได้ป่ะหินได้ป่ะ
ไปไปน้องไป
ไปไปไป
ค่อยเดินไปค่อยเดินไปตอนนี้เจอกันมุมซ้ายล่างแล้วน้องเจอมุมซ้ายล่างแล้ว
เวทมาให้หน่อยดิเยอะ
เจอมุมซ้ายล่างแล้วไปไปไหนไปไหนไป
แล้วมีแรงแรง
ที่บ้านตรงไหนแล้ว
เล่นอีกอยู่อ่ะแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่เดินอย่างเดียวเพื่อนจะไปอยู่อย่างเดียว
บอกพี่วินหน่อยบอกพี่วิน
มาแล้วมาหินแล้วมาหินแล้วมาหินแล้ว
เดินแรงอยู่เดิน
บัตรมาตายบัตรมาตายบัตรมาตายเฮ้ยสั่งต่ออย่างเงียบดิสั่ง
มาหินแล้วมาหินแล้วมาใต้หินเลยมาใต้หินหมดเลยมาใต้หินหมดเลยมาใต้หินหมดเลย
กูดึงอยู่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 ดึงสุด
ลิดลิดลิดอ้าวไม่สุด
เติมมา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 พี่บอลอยู่ตรงไหน
เหี้ย
เฮียจะสุดอยู่แล้วแม่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
มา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 
ใหม่มาใหม่
หินแดงปะยังเติมได้อยู่ปะดูไว้น่ะ
อยู่
ดักตัวเติมดักตัวเติม
มันยังไม่ตั้งใช่ไหม
มาดักตัวเติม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 มา
เฮ้ยได้กูแกนได้กูแกน
ขึ้นมาเลยเพื่อนเฮ้ยโค
เสกสั่งมาตายเสกสั่งมาตาย
แลนไว้แลนไว้เพื่อนแลนไว้
ไอ้แม็กกด
แลนให้อยู่แลนให้อยู่
อันมาอยู่ชั้นหนึ่งนะอันมาอยู่ชั้นหนึ่งนะอันมาอยู่ชั้นหนึ่งนะ
แดงจ๋า
อันมาอยู่ชั้นชั้นหนึ่งเพื่อน
ยังไงก็แตก
ไปมองขึ้นเลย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 แล้วขวาสองเป็นสองเป็นสองถอยมาเป็นสองถอยมาเป็นสองถอยมาถอยไว้ถอยไว้พุทธเมฆขวาล่างพุทธเมฆขวาล่างถอยแล้วถอยแล้ว
ใคร ตายไอ้เหี้ย
แดงหนึ่ง
ไหนไหนอยู่
ไปไหน
เหี้ยปอดแม่งโคตรกากเลย
ไปเอ้ยมึงพยายามบังหน้ากูหน่อยไปพยายามลดแรงนะขึ้นมา
วิเวกแล้ว
ไป ไปไปเออไปไปเออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เสกหน้าอยู่
นี่เราฟังสามสองเป็ดสามเป็ดสามเป็ดสามถอยมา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 เร็วๆกูแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วเออวิเวทเราเล่นดีว่ะขึ้นมาดิไป
ขึ้นเพื่อนอยู่นะ
ไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มันมีแรงมันไม่
นี่เราฟังสามสองหนึ่งมาเป็ดสี่ถอยมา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 
เติมไวอะไม่มี
ไปเพื่อนเอาไหนไปก่อนเอาไหนไปก่อนเอาไหนไปก่อนเอาไหนก่อนสายข้างหินเลยเพื่อนสายข้างหินเลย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 
ต่อแลนต่อแลนเออ
มาขึ้นมาเพื่อนมึงรอต่อยไหนที่หินเลยเพื่อนต่อยไหนที่หินไปเออไหนตายไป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 มีคนตัดแล้วไหมเนี่ยมีคนตัดแล้วไหมเนี่ยมีคนตัดแล้วไหมเนี่ยเพื่อน
ตัด
ไม่มีคนตัดแล้วเออเออขึ้นมากูย้ำแรงในดงกูย้ำแรงนะ
ผมไม่ตัดนะผม safety ให้อยู่
ตัดอีกตัดอีกตัดอีกกูแกนในดงเพื่อนกูแกนในดงกูแกนในดง
ไอ้แม็กจับ
มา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 
เฮ้ยหัวโดดตายหัวโดดตาย
มาเพื่อน
อยู่ safe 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 อยู่
เฮ้ยกูตายเหี้ย
ในในในเล่นขวา
เสกตัดแลน
เล่นขวา
เสกข้างหลังเห็นบ้างเวชชั่นอยู่ขวาล่าง
ในเล่นขวา
จับหัวโดดจับหัวโดด
เฮ้ยมันดึงบ้า
ตัดหน่อยตัดหน่อยตัดเลยเสกที่หินน่ะนัดชานัดชาที่หินน่ะหัวเหลือง
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วไม่มีแรงไม่มีแรงตัดแรงตัดแรงตัดแรงไอ้ปอนไอ้ปอนซูมจอเยอะๆซูมจอเยอะๆเดี๋ยวกูสั่งเองฟังฟังฟัง
safety ไว้
สั่งเองสั่งเองสั่งเอง
ตายตาย
ตัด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 แสนไว้แสนไว้แสนไว้กูขี่ให้อยู่ไอ้มีคิวว่าเออตัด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 มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วไอ้คนละบัตรคนละบัตรคนละบัตร
อย่ามาเลี้ยงรอบนอกก็พอเพื่อน
เฮ้ย
เออกู
จะหมดแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแซงขึ้นมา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 แซงน้องขึ้นมาแซงเออกูขี่ให้อยู่จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วไหนออกไหนออก
ไปนะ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 ไป
ไหนออกไหนออกไหนออกเออฟัง
นะ สามสองหนึ่งขยับมามองใส่ต่อไปมองใส่ต่อไปมองใส่ต่อไปความเลือดความเลือดเพื่อน
กี่แล้วกี่แล้วกี่แล้ว
ไปแล้ว
กี่แล้วกี่แล้วกี่แล้ว
แรงขึ้นแรงขึ้นเดินมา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 ใจเย็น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 
รวมก่อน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 
ใจเย็นเพื่อนยืนมาสามต่อหนึ่งไปไหนแม่งน้ำเบรกเพื่อนเดินขยับมาตรงหลังเดินเข้ามาทับเพื่อนตรงหลังเดินเข้ามาทับไปไว้ตรงหลังเดินเข้ามาทับตรงหลังเดินเข้ามาทับไปขึ้นมาไหนหินเลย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 ไปเดินเข้ามาทับเพื่อน
เพื่อน
สวนมาเลยสวนมาเลยสวนมาเลยกูจับอยู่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 เดินมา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 แต่คนลึกๆหน่อยไปคนลึกๆหน่อยไปคนลึกๆหน่อยไปคนลึกๆหน่อยโอ้ยเฮียโดนจูตายเฮียสั่งสั่งสั่ง
ไปไปไปเจอโค้งขวาแล้วเจอโค้งขวาดันเข้าไปดันเข้าไปไหนก่อนไหนก่อนดันเข้าไปค่อยๆเปิดแรงส่งเข้าไปเรื่อยๆย้ำแรงไปเรื่อยย้ำแรงไปเรื่อยไปเจอ
เดินเดินเดิน
เจอขวาบนก่อนเจอขวาบนก่อนเจอขวาบนก่อนน้องเจอขวาบนก่อนไหนเข้าหินเลย ดงขวาบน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 
แล้ว
เลื้อยลงมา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 ขวาล่างเลื้อยลงมาเลื้อยลงมาดงลงมาเออใต้หินเลย
โอ้ยที่ผิดตัวหวย
ใต้หินเลยใต้หินเลยใต้หินเลยบาดตาย
เลยนะตายตาย
เรื่องหน้าวัก
ถ้าวางก็ได้ไปก่อน
ดึงอยู่สายล่างดึงอยู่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 
แต่กูแลนะมากี่ขึ้นไปทันไหม
เติมเลยเติมเลยเติมเลยทั้งโหเติมเลย
เติมเลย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 
ห้าสองยังได้อยู่
เติมเติมเติมเอหน่อยมันโดนรถเอ
เฮ้ยกูค้างอะไรวะเนี่ย
อันชั้นสองอันชั้นสอง
มองเอทีนึงเอเอ
กำลังมานะกูกำลังมานะ
ต่อยแล้วเนี่ยนะ
เขียนดันหน่อยเพื่อนเขียนดันหน่อยเขียนดันเข้าเข้าแรงขึ้นเดินมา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 เดินเลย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 
ใจเย็นใจเย็นรอ
หินเลยหินเลยไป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 ยัดกี่หน่อยพวกเราค้างอะไรกันเยอะวะ
ต่อยนี่
เดินไม่เท่ากันสั่งคนหนึ่งสั่งคนหนึ่ง
เดิน
ไปเลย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 เดินไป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 ทะลุ
เรียกอีกทีได้ห้าแปดแล้วเพื่อนกับห้าเก้าเดินไป
เดินดิเดินดิเดินก่อนเดินก่อนทะลักแล้วทะลักแล้ว
เออสวย
เดินก่อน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 เพื่อนเดินก่อน
ทะลักแล้วแลนส่งให้อยู่
ใต้หินเลยใต้หินเลยใต้หินอย่างเดียวใต้หินอย่างเดียวใต้หินอย่างเดียวน้อง
เดินไปเดินไป
ใต้หินอย่างเดียวใต้หินกูกี่ให้แล้ว
เดินไปโอ้โหเหลือ
ตาย
โคตรเยอะ
แต่ชั้นสองเพื่อนแต่ชั้นสอง
มารีบเติมรีบเติมเราอยู่เยอะหินน่ะ
จับพีชมาออกไปก่อนดิจับพีชมาออกไปก่อนดิ
เฮียโบไม่ติดเลยอ่ะ
สายมือสายมือ
ผมมา
แลนหินน่ะ
ไม่ได้เลย
อาหันตายนะหันตายนะ
ไปไปจับตัวไปจับตัวตายไปจับตัวตายก่อนแล้วค่อยๆไหล
จะเออไปจับตัวตายให้ให้ให้ถ่วงไว้
พี่บอลเรียกได้
มันแทบไม่ตายเลยนะ
ห้าแปดห้าแปดสิบกว่า
พิมพิมตายตายมันแทบไม่ตายเลยนะ
แถบชั้นหนึ่ง
ไอ้ไอ้แถบหน้าบ้านก่อน
เฮ้ยแถบหน้าบ้านพี่เคลียร์หน่อยดิ
นี่ไปไหนกันนะ
มึงเดินกันในแลนด์ได้
มานี่มานี่มึงมึงถอยมาดิมึงถอยมาดิมึงถอยมาดิถอยมาดิติดดำๆเลยเพื่อน
เนี่ยต่อยฟรีเนี่ย
ดำๆดิมึงถอยไหนไหนถอยมาเลยไหนถอยมาเลย
เราเสียตัวนึง
ใจเย็น เอาฟัง
มาหน้าบ้าน
เตรียมกดตาวิ่งนะ
คือไปจุดเติมแล้วเพิ่ม
สามใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอามันยังไม่เข้าเรา
ไอ้กระหล่อมึงส่งไปแลนขวาล่างก่อนดิ
เราเราเราอีเรามาขวาล่างนี่เรามาขวาล่างนี่เรามาขวาล่าง
เออ
ยืนมานะใจเย็นใจเย็นหลังนะสามคนไปเดิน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 เข้าไปสั่งอะไรนะทะลุเลยเพื่อนทะลุเลยทะลุเลยทะลุเลยเข้าไปแลนมันเพื่อน
มันไม่มี
เดินไปเดินไปเดินไปเดินมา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 พาราเซียด้วยเพื่อน
รู้เลยบอล
ทะลุเลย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 
สองแถบหน้าสอง
ขึ้นมา
สอง
อยู่แล้วอยู่ใต้หิน
เพื่อนขึ้นมานายตีนไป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 
สิงไว้สิงไว้
ตายนะ
มีคนแลนหินป่ะมีคนแลนหินป่ะ
ตายนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แลนหินแล้วเฮ้ยมีทักหินหินแลนที่หินหน่อยแลนที่หินหน่อย
เฮ้ยขอแรง
กี่แล้วกี่แล้วกี่แล้วกี่หินแล้วนะกี่หินแล้วนะ
กูแลนหินแล้ว
เข้ามาหน่อยดิ
แลนหินแล้ว
เข้ามาใต้หินก่อนดิวะ
ใต้หินเลย
เออมาซุกใต้หินดิกูกี่ให้อยู่วะ
กันเข้ามาเร็ว
เฮ้ยเอิร์ธไปไหนวะเอิร์ธ
ปูมาปูมา
แตกโดนเวท
ตายตาย
เฮ้ย
แลนหน่อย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 มึงเอาพีชเราไปก่อนได้ป่ะมึงเอาพีชเราไปก่อนได้ป่ะ
กระพริบกระพริบกระพริบ
แลนไว้แลนไว้แลนไปดิ
มาไว้มาไว้
เนี่ยมันรวมกันที่อยู่แล้ว
มันเจ็บนะ
เติมเร็วเติมเร็ว
ไปตีไปตี
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยมันต่อยตายเราไม่ตายนะไปดิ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 
เติมสามอ่ะเติมอ่ะ
เติม
บอล
ใต้หินตรงไหนก็ได้พี่บอลยังไงก็แตกไปพี่
ช้ำช้ำ
ใจเย็นใจเย็น
โคตรช้ำ
มามามา
เติมแล้วเติมโคตรช้ำ
บอกเลยเลยเลยตอนนี้
มีคนตีอยู่ไหมมีคนตีอยู่ไหม
ตีอยู่ตีอยู่
ตีอยู่
เข้าหินก่อนเลยตอนนี้
เฮ้ยเออ
แลนเอาไว้แล้ว
เข้าไม่ได้
เออ
นี่มาเข้าไม่ได้
แลนเอาไว้แล้ว
ตีได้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 
ตีอยู่
ไปเข้า
ไปไป
ไปไปเดินเลยเลยเลยไปไปไปปั๊มเดินเดิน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 เดินไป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 มันมีพิษ
ไปไป
มึงเห็นพิษหัวเขียวมันว่ามึงเห็นพิษหัวเขียวมันว่าเพื่อนขึ้นมาไปเดินมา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 ไปเลย
โคตรช้ำ
ขึ้นมาเพื่อนไปขึ้นมา
เซฟตัวหน่อยเซฟ
ไปหินเลยหินเลย
มันเรียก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 
สิ่งหินเลยสิ่งหินเลยสิ่งหินเลยไปมันพลาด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 ยัดกีตรงโค้งหน่อยยัดกีตรงโค้งหน่อยไป
กี่แล้ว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 
คนนึงแล้วคนนึง
เฮียดูวิเว่ไปดิบวกสิบทั้งตัว
ก็ผมก็บอกแล้วไงว่ามันยัดมาอะไรมาเขาบอกโอ้แค่นี้กระจอก